มันเข้าจริงๆนะคะครูเบญเพราะว่าสังเกตเท่าที่สังเกตมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูกับครูเบญน่าจะได้เดือนกว่าสองเดือนแล้วนะ
อืม
เข้าอ่ะ เข้าอ่ะ เข้ามากอ่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าลูกค้าเพิ่มขึ้น เงินมามากขึ้น
อืม
จากที่ว่าเงียบๆเหงาๆก็ไม่เหงา
<laughs> อันนี้เดี๋ยวจะอันนี้จะไม่มีเวลาพักนะคะ
ก็ดีชอบครูเบญ ค่ะ
<laughs>
ชอบค่ะ ถ้าชอบอย่างนั้น
ค่ะ ตอนนี้
เพราะเศรษฐกิจแบบนี้มันจะไม่ค่อยดี
ค่ะ
เอามาใช้แบบเป็นรหัสเกี่ยวกับตัวเองอะไรค่อนข้างที่จะเยอะอะ
ค่ะ
ที่มีความรู้สึกว่าลูกค้าเยอะขึ้น เงินเข้า
อืม
เงินเข้าบัญชีเยอะขึ้น
ค่ะ
ค่ะ ที่ว่าดีอ่ะ ดี ดีมาก แล้วก็เลยแบบว่าพอดีเห็นคลิปของครูเบญว่า อ่า เปิด เปิดเลขรหัสขุมทรัพย์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็เลยไม่แน่ใจก็เลยทักไปหาครูเบญ ก็เลยอยากจะเปิดให้แบบว่าเต็มสูตร
ค่ะ
<laughs> สักสี่ตัว
ครูเบญบอกเลยนะ นี่ นี่แหละ เลขสองแปดมันเป็นเลขประจำตัวเราเลย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยได้ไปสี่ตัวคือ อันนี้มาเปิดแล้วใช่ไหมคะ เปิดทั้งสี่ตัวสองชุดขนาดเนี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะ โอ้โห มันไม่อยากจะพูดเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าครูเบญให้มาเลขสองตัวคราวที่แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละ
ดีมาก
ค่ะ
อือหือ
เดี๋ยว เอ่อ
แต่จะ
เอาเอา
ค่ะ
เอารหัสเนี้ยไปติดหน้าร้านเลยนะคะ บางคนเนี่ยให้ครูเบญทำให้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ครูเบญไม่มีเวลาทำให้แล้ว ก็คือว่า
เลขอะไรคะ ติดหน้าร้าน
เลขเลข เลขลัคกี้ของเราเนี่ยค่ะ เอาไปติดหน้าร้านเลย นะ คือคนเขาจะมาเพิ่มมาอีก
อ๋อค่ะ
เพิ่มมาไม่พอนะ มาแล้วมาอีก นะจริง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ๆ ค่ะ
มันเข้าจริงๆนะคะครูเบญเพราะว่าสังเกตเท่าที่สังเกตมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูกับครูเบญน่าจะได้เดือนกว่าสองเดือนแล้วนะ
อืม
เข้าอ่ะ เข้าอ่ะ เข้ามากอ่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าลูกค้าเพิ่มขึ้น เงินมามากขึ้น
อืม
จากที่ว่าเงียบๆเหงาๆก็ไม่เหงา
<laughs> อันนี้เดี๋ยวจะอันนี้จะไม่มีเวลาพักนะคะ
ก็ดีชอบครูเบญ ค่ะ ชอบค่ะ ถ้าชอบอย่างนั้น
ค่ะ ตอนนี้
เพราะเศรษฐกิจแบบนี้มันจะไม่ค่อยดี
ค่ะ วิสาธุบุญบารมีมันถึงเวลาที่เราจะเปิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะบังเอิญหรอกค่ะ ก็ศาสตร์นี้หนูเลยบอกว่า ครูเบญบอกว่ามันเร่งสุดแล้ว คือครูเบญหาที่เร่งให้สุดแล้วอะ <laughs> เอาแบบเต็มสปีดอะติดสปีดเลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยินดี